สวัสดีค่ะทุกคน นี่จะมาดูค่ะ แม่กิ้งก่า เข้ามาคุย มาคุยรูในกระถางจ้ะ ดูเขาทำอะไร นู่นจ้ะ เข้ามาไข่ โอ้ ไข่ไว้ในนี้ไม่ดีเลยนะ เพราะว่าหยอดเม็ดผักเอาไว้ดูค่ะ ดู หืม แม่กิ้งก่าจ๋า ทำไมไม่ไปไข่ที่อื่นล่ะลูก มีที่เยอะแยะ ดูจ้ะ ธรรมชาติเนาะ นี่จ้าทุกคน อ่ะ ไปตีเอาเองเด้อ <laughs> นี่จ้ะ เห็นไหมคะ แม่เขาก็ไม่ยอมหนี นี่จ้ะ เพื่อนเยอะค่ะรอบบ้านเลย เนี่ย ก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ ทักทาย เช้าๆ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวผู้ ตัวเมีย วันนี้เห็นเข้ามาไข่อีกต่างหาก อืม ก็สงสัยไม่แตะแล้วตรงนี้เนาะ เพราะว่าเขา เขาไข่เอาไว้ ถ้าแตะเดี๋ยวไข่จะฟออีก อืม แม่ แม่กิ้งก่าจ๋า สุดท้ายฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยตรงนี้ โอเคจ้ะ อ่ะ ปิดไข่ซะ ไม่กวนละ อืม เห็นไหมคะทุกคน